สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอ สิบ อันดับประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดในโลก โดยเป็นข้อมูลของปี สองพันสิบเก้า และเป็นผลการจัดอันดับจากเว็บไซต์ statista ดอท คอม จะมีประเทศใดบ้าง และประเทศไทยของเราจะติดอันดับหรือไม่ เชิญชมได้เลยค่ะอันดับ สิบ ประเทศอุรุกวัย มีปริมาณข้าวส่งออกทั้งสิ้นประมาณ แปดจุดหนึ่งหก แสนตัน อันดับ เก้า ประเทศบราซิล มีปริมาณข้าวส่งออกทั้งสิ้นประมาณ เก้าจุดห้าสาม แสนตันอันดับ แปด ประเทศกัมพูชา มีปริมาณข้าวส่งออกทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ล้านตัน อันดับ เจ็ด ประเทศพม่า มีปริมาณข้าวส่งออกทั้งสิ้นประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านตัน อันดับ หก ประเทศจีน มีปริมาณข้าวส่งออกทั้งสิ้นประมาณ สองจุดเจ็ดสอง ล้านตัน อันดับ ห้า ประเทศสหรัฐอเมริกา มีปริมาณข้าวส่งออกทั้งสิ้นประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ล้านตัน อันดับ สี่ ประเทศปากีสถาน มีปริมาณข้าวส่งออกทั้งสิ้นประมาณ สี่จุดหก ล้านตัน อันดับ สาม ประเทศเวียดนาม มีปริมาณข้าวส่งออกทั้งสิ้นประมาณ หกจุดห้าแปด ล้านตัน อันดับสอง ประเทศไทย มีปริมาณข้าวส่งออกทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดจุดห้าหก ล้านตัน อันดับหนึ่ง ประเทศอินเดีย มีปริมาณข้าวส่งออกทั้งสิ้นประมาณ เก้าจุดเจ็ดเก้า ล้านตัน หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ